สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับจังนับ Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคลิปที่จะมาบอกทุกคนนะครับว่าหลังจากนี้ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับผมเปลี่ยนแปลงอะไรวะง่ายๆคืออย่างนี้ครับก็คือพูดตรงๆคือทุกวันนี้นะครับสำหรับ <coughs> ช่วง live stream เกมหรือว่าอะไรต่างๆเนาะอันคือเกริ่นก่อนแล้วกันว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูเข้ามาอะไรกับจังนับ Channel นะครับผมจังนับ Channel นะครับจะเป็นช่องที่ stream เกมนะครับโดยที่เกมหลักๆของเราก็คือ Apex Legends เพราะว่าผมไม่มีเกมเล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยผมจะ stream Apex เนี่ยคือแทบจะทุกวันทุกเวลาซึ่งพูดตรงๆว่ามันเบื่อทุกคนคือมันเบื่อมากนะเอาจริงๆแล้วกับการที่ผมต้องมานั่งลง rank เสร็จปุ๊บ rank วนในโอ่งวันนี้ Plat สามขึ้น Plat สอง Plat สอง ห้าร้อยแต้มไปเจ็ดร้อยแต้มเจ็ดร้อยแต้มกลับมาห้าร้อยแต้มห้าร้อยแต้มลงไป Plat สาม Plat สามขึ้นมา Plat หนึ่ง Plat หนึ่งไปเก้าร้อย เก้าร้อยกลับมาคือมันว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 นจนผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ละผมรู้สึกอึดอัดใจมากเลยนะครับก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเป็นการแนะนำตัวเองใหม่อีกรอบหนึ่งให้กับเพื่อนๆคนเพื่อนๆใหม่ๆที่ยังไม่ไม่เคยสัมผัสกับจังนับ Channel แล้วก็เป็นการบอกเพื่อนๆเก่าๆที่ Subscribe อยู่แล้วด้วยนะครับผมซึ่งหลังจากนี้ Apex Legends นะครับผมจะ stream รอบเช้าเท่านั้นนะครับผมซึ่งรอบเช้าเนี่ยก็จะอยู่ช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง หรือถ้าบางทีผมดีดๆหน่อยก็อาจจะแปดโมงถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรประมาณเนี้ยซึ่งถ้าใครที่จะติดตาม Apex หรืออะไรก็ตามนะครับ รอชมช่วงเวลานี้ได้เลย ก็คือผมจะอยู่ช่วงเวลาประมาณนี้แหละ ส่วนรอบตอนกลางคืนนั้นผมจะเล่นเกมอะไรนั้น มันจะเป็นเกมที่แล้วแต่อารมณ์ผม หรืออาจจะทำรายการลองไปเรื่อยนะครับ ซึ่งลองไปเรื่อยคืออะไร ลองไปเรื่อยคือการที่ผมหาเกม demo เกมอะไรที่มันแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ลงไปได้สี่คลิปนะครับ ก็พยายามหาเกมใหม่ๆเข้ามาเล่นเรื่อยๆอยู่นะครับ รวมไปถึงพูดตรงๆว่า Objective หลัก หรือจุดประสงค์หลักที่ผมอยากทำช่อง Channel เนี่ย ผมอยากเล่นเกมเนื้อเรื่อง จริงๆเลยนะ ผมอยากเล่นเกมเนื้อเรื่องมาก เพราะผมรู้สึกว่ามันสนุก เวลาผมเล่นเนี่ย ผมนั่งคุยกับตัวเองได้ นั่งคุยกับตัวเอง นั่งเสพตัว อ่า บรรยากาศในเกม สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้ผมอะชอบในการเล่นเกมเนื้อเรื่องมาก ซึ่งตั้งแต่กลับมา stream เนี่ย ผมพูดตรงๆว่าผมแทบไม่ได้จับเกมเนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าหลังจากเนี้ยช่วงค่ำหลังจากเนี้ย ถ้าทุกคนจะรอดู APEX หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องบอกก่อนว่า อาจจะน้อยลง หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ตามก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ฝากช่องลองไปเรื่อย <coughs> นะครับ ลองไปเรื่อยเนี่ย จะเป็นช่องที่ผมหาเกม demo เกมต่างๆอะไรลงมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งก็จะมีเกมหลากหลายรูปแบบ เป็นเกมใหม่ๆสำหรับผม อาจจะเก่าสำหรับเพื่อนๆ แต่ใหม่สำหรับผมอะไรเงี้ย ก็จะมาลองเล่นๆเล่นๆเล่นๆนะครับ รวมไปถึงหาเกมอะไรแปลกๆ หรือเกมแบบกระแสที่ผ่านมาแล้วหรืออะไรเงี้ย เช่นพวก Resident Evil สอง ที่ผมเพิ่งเล่นจบไป เพิ่งอัพคลิปลงไปอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า The Last of Us ที่ผมเดี๋ยวจะเตรียมตัวเริ่มเล่นแล้ว หรือ Resident Evil สาม อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเกมอะไรที่มันแบบ เกมเนื้อเรื่องที่รองรับภาษาไทย นะครับ เพราะว่าพูดตรงๆคือผมไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยเว้ยทุกคน แล้วทีนี้ถ้าผมไปเล่นเกมภาษาอังกฤษอะ คือผมจะไม่เข้าใจอะไรเลย คือเคยลองเล่นแล้ว แม่งเล่นไปงั้นน่ะ คือเล่นเล่นเฉยๆ เล่นเสร็จแล้วสุดท้ายก็จบที่ อ่า ไม่รู้เนื้อหาเกม หรือแบบถ้าทุกคนอยากดูตัวอย่างไปดูใน playlist ลองไปเรื่อยเกม Escape เกมล่าสุดเลย มีเทคภาษาอังกฤษเยอะมาก ผมอ่าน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  ถามว่าเข้าใจไหม บอกเลยตรงนี้ ไม่เลยครับ ซึ่งนั่นแหละ ก็มันก็เลยจะเป็นเกมเก่าๆ ที่มันรองรับภาษาไทยแล้วอะไรเงี้ย ก็จะหามาเล่น แล้วก็รวมไปถึงเกม demo ใหม่ๆที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย เอามาลองเล่นดูนะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกทุกคนว่าฝากติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องจากนำของเราด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปทำอะไรต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม ก็สรุปสุดท้ายนะครับก็คือ อ้อ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบ อึดอัดใจมานานแล้ว คือ ผมรู้สึกว่า คือผมไม่รู้นะว่าในเนี้ยเขา เขาได้มากแค่ไหน แต่จริงๆแล้วคือ คือผมเป็นคนที่หยาบคายมาก โดยพื้นฐานนะ เป็นคนแบบปาก ปากหมาอะ เอาจริงๆ คือเป็นคนปากพร่อยปากหมา แต่ว่าแบบ อ่า ถ้าพูดตรงๆว่าทุกวันนี้ที่ไลฟ์อยู่ก็คือ ดูเป็นคนคีปลุก เป็นคนแบบ อ่า พูดเพราะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่าหลังจากเนี้ยผมอาจจะแบบเริ่มแสดงความเป็นตัวตนมากอะ มากขึ้นแหละ แบบก็จะมีไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์นรก แม่เย็ด หีควยแตกอะไรต่างๆก็มาแน่นอนนะครับ คือบอกเลยว่าโดยทุนเดิมเป็นคนที่ปาก ปากหมาอะ เออ ก็จะเริ่มใส่ความเป็นตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่าแบบ เผื่อบางทีกลับมาดูแล้วแบบ เฮ้ย ไอ้ห่านี่เขาเป็นอะไรวะ อยู่ๆก็หยาบแบบหยาบโลนขนาดนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องมาบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่รอติดตามผมเล่น APEX เล่นอะไรอย่างงี้ก็รอบเช้านะครับ สิบเอ็ดโมง แน่ๆก็คือประมาณ สิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรเงี้ย อาจจะมาเร็วกว่านั้นบ้าง บางที แปดโมง เก้าโมงอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่วันไปนะครับ ส่วนรอบเย็นก็เป็นเกมแล้วแต่ผมเล่นในช่วงนั้นอะไรเงี้ย เร็วๆนี้ก็อาจจะเป็น Resident Evil ภาคสาม นะครับ ซึ่งโหลดเสร็จละ เดี๋ยวมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเกมแนวๆนี้แหละ ที่มันรองรับภาษาไทยและ เกมที่มันรองรับภาษาไทยเป็นเนื้อเรื่องเล่นคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอที่ผมทำที่ผมเล่น แล้วก็เอามาทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับผม น่าเบื่อยังไงแบบไหน คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ คือ เปิดรับทุกความคิดเห็นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมแล้วก็ฝาก กด Subscribe ก็ให้กำลังใจจากหนัก Channel ของเรา ให้เดินไปต่อได้กับทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณมากนะ ที่ Subscribe กันมานะครับแล้วก็ติดตามกัน เนาะเราเจอกันในไลฟ์นะครับทุกคน เจอกันครับ